อยากให้พี่บิ๊ก อธิบายนะครับความแตกต่างระหว่าง Dunk ธรรมดากับ SB Dunk ครับ
อืมโอเค ก็นะ อันเนี้ยจะเป็น Dunk เอส บี กับ Dunk ธรรมดาทีเนี้ยพอถ้าเกิดเอามาวางเทียบกันปุ๊บเนี่ย เห็นไหมทรงมันเหมือนกันหมดเลย สังเกตไหมถ้าเกิดเราดูเผินๆเนี่ย เหมือนกันเลย
อืม
swoosh การวาง pattern อะไรเงี้ยเหมือนกันเลย
อืม
แต่ว่ามันก็จะมี detail ที่ต่างกันนะครับ ต่างกันก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าตัวเนี้ยถ้าจับเนี่ยลิ้นมันจะหนา Dunk เอส บี อันนี้จะเป็น Dunk เอส บี นะครับลิ้นลิ้นมันจะหนา แต่ถ้าเป็น Dunk ธรรมดาเนี่ย ลิ้นมันจะบาง
อ่ะ
อันนี้ก็คืออันดับแรกข้อแตกต่าง เพราะว่าจริงๆแล้ว Dunk เอส บี เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ทำออกมาสำหรับเอาไว้เล่นสเก็ตบอร์ด
อืม
แต่ Dunk ธรรมดาเนี่ยถามว่าเอามาใส่เล่นสเก็ตบอร์ดได้ไหมได้ เพราะว่าก็มีโปรไนกี้หลายคนที่เอามาใส่เล่น จริงๆมันไม่เกี่ยวหรอก แต่ว่าเขาทำออกมาแค่เหมือนเป็นการแยก category ออกมาว่า อันนี้ Dunk เอส บี นะ อันนี้ Dunk ธรรมดาเออ
อืม
อย่างที่สองก็คือจะเป็นในส่วนของ insole insole ก็คือหรือที่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกกันอะ soft
อ่า soft ใน
อ่า ถ้าเป็น Dunk เอส บี เนี่ย มันจะมี Zoom Air หรือว่า Airbag ที่เป็น Air Unit เนี่ยอยู่ข้างใต้พื้น insole
โอเค
นะครับ เอาไว้แบบ ลดแรงกระแทก
อืม
อ่า เวลาแบบโดด step เล่นสเก็ตมาโดด step อะไรเงี้ย มันจะแบบช่วยลดแรงกระแทกก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเรามาหยิบของตัว Dunk ธรรมดาออกมา มันจะติดกาวแล้วมันจะดึงออกยากนิดนึง
เออ
อะไร แผ่นมันจะบางกว่า แล้วมันจะเหมือนเป็น soft ธรรมดา มันจะไม่มี Zoom Air เห็นไหม
เรียบร้อย
เนี่ยมันจะไม่มี Zoom Air ที่ที่บอกว่าเวลาที่ใส่เนี่ย พี่ได้ Dunk ธรรมดามาเนี่ย ส่วนมากพี่จะเก็บถอด insole เก็บไว้ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยโลโก้ไนกี้เนี่ยมันลอกง่ายมากบางทีแค่แบบใส่นิดเดียวก็แบบ ลอกแล้วอะอะไรเงี้ย แต่แบบเราอยากเก็บไว้ไง เราก็แบบไปหาพวกแบบ insole ของไนกี้ตัวอื่นมาใส่แทน อันนี้เราก็เก็บไว้
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือที่สังเกตได้ง่าย ๆ ก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือน ยางยืด ที่คอยดึงลิ้นให้มันกระชับกับตัวรองเท้า ซึ่งในส่วนของตัว Dunk Low ธรรมดา มันไม่มี ก็เนี่ยแหละจะเป็นข้อแตกต่างหลักๆ เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงลิ้น ถ้า Dunk เอส บี มันจะเขียน Nike เอส บี แต่ Dunk ธรรมดามันเขียนเป็น Nike ปกติ แต่สังเกตหลักๆ ก็คือจะเป็นในส่วนของที่เป็น ลิ้นรองเท้า
แล้วไอเนี้ยครับเอาโซ่อะครับพี่เอาโซ่แผ่น
เหมือนกัน มี pivot point เหมือนกัน ไม่ไม่ไม่ต่างกัน แต่ Nike เอส บี มันก็จะมีโลโก้ เอส บี ตรงนี้
อือฮึ
โลโก้ Nike เอส บี แต่ว่า Nike เอส บี บางรุ่นก็ไม่มีคำว่า เอส บี นะ แล้วแต่ แต่จริงๆ โดยรวมก็เหมือนกัน
อืมโอเค
อืม
จบในเรื่องของ comparison ครับขอบคุณครับ